สวัสดีครับอาจารย์ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เจ็ดโมง ยี่สิบนะครับผม ออกมาเช้าๆ มีนกป่าขันแหนกหน่อย หมอกจางๆ เอานกไม้มาฝึกครับมื้อนี้ มาสองตัว นกไม้เคยเขาบ่เนี่ยนั่นล่ะ ท่านได้เฉลยจักตัวครับ อันนี้เป็น นกสองขวบสองชาตินี่สองขวบแล้ว นั่นขวบกลัวครับชาติเดียว ลองเบิ่งว่าเพิ่นสิขันสิปากบ่ มีเวลาฝึกเพิ่นเอามาไล่ครับผม มื้อนี้วันหยุด ใส่ต้นนี้ครับอาจารย์ ดินเทผ้านี่ล่ะ ลองเบิ่งครับอาจารย์เอาผมแต่งกิ่งก่อนบ่เนี่ยพูดล่ะ ปีตะไลครับอาจารย์ ปลา เอาเบิ่งครับว่าเพิ่นสิ นก บ้านเฮาสิขันสิปากบ่นกไม้เพิ่น โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วครับอาจารย์ สองสั้นใช่นี่ละ เจ้าปีใหม่ครับ นี่ครับนกต่อ มันสิปากสิว่าบ่ นกป่ากำลังขึ้นครับผม เป็นนกดอนโคกทองหน้านะครับผม โอเคเบิ่งมันสิปากสิว่าบ่ นกฝึกเฮาก็ได้ <laughs> ลองเบิ่งครับ ตัวที่สองครับอาจารย์ กระถินเทพากันครับ จานเดียวเนี่ย เบิ่งมันสิปากสิว่าบ่ แต่ว่าตัวแรกใส่ไปขันแล้วครับตัวนั้น ยินเสียงขันประมาณ สิบคมละ ขันเร็วอยู่ นี่ ตัวแรก นั่นขันแล้วครับ เจ้าปีใหม่อันนั้นสองขวบอันนี้ขวบกลัว ห่างกันประมาณ สามร้อยเมตรครับ ลองเบิ่ง มีนกมาสู่มาว่าบ่พอได้ฝึกเพิ่น โอเคครับผมอาจารย์ พุ่นหลับบาทเนี่ยจากสองชั่วโมงก็ยังมาเพิ่นลง โอเคครับผม เจ็ดโมงครึ่งกว่าแล้วครับอาจารย์ หลังจากที่ใส่นกฝึก ออกมา โอ้พากันขันอยู่เว้ย คอยขันให้ก็ดีใจไปละ นกปลาเหยียบไปเหยียบกระสร้าง <laughs> พอได้ใส่แล้วคือขัน ขันใส่บ่ขันคือคือธรรมชาติครับอาจารย์ สมกับเลี้ยงไม้หรอกเอ้าเบิ่งบาดนี่ปุ่นละ เก้าโมงเขาสิมายามบัดลองเบิ่ง ถิ่มไว้นี่แหละ <laughs> ประสบการณ์ครับอาจารย์ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครับผม ใส่ไปตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งหมดละอาจารย์มาเนี่ย เจอนกฝึกลงได้ครับบัดนี้ แดดห้องแล้วไปเบิ่งน้ำกันว่าสิ มีหมันมีหยังบ่ อ่ะเก็บนกครับอาจารย์บัดนี้ สามชั่วโมงแล้ว <laughs> เรียบร้อยอาจารย์ แต้มแรกของเจ้าปีใหม่ครับ คือสิเป็นนกน้อยผมว่า ลูกนก <laughs> โอ้ย เบิ่ง เนี่ย ว่ามันเขาสว่าไปแล้วลูกนกครับ โอ้เบิ่งผมจะลงมาเบิ่งกับอาจารย์บ่เนี่ย แต้มแรกของเขา ได้ลูกนกเอาเอาเอา มันโนแมนลูกนกแหละอาจารย์เอ้ย โอ้ติดตะเหิงบ่นี่พุทธะ หลังบาดมาเลยอาจารย์ เอาเฮ็ดได้ซะเลยแต้มแรกครับ นี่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 โอ้ ครับเจ้าปีใหม่ครับ แต้มแรกของเขานกสองขวบครับผมอาจารย์ เจ้าปีใหม่ เอาเก็บเก็บอาจารย์โอ้ ว่ามันลูกนกบ่แม่นตัวนี้ โอ้หลังบาดเบิดนี่ครับอาจารย์ แกะออกมาแล้ว เบิ่งลักษณะหน้าตาน่าจะเป็นนก ริวเสียงใหญ่ครับ มีนกริวเสียงใหญ่ตัวนึงอยู่นี่ มันติดแต่เศร้าหุ่นบ่เดี๋ยวจะหลังบาดอาจารย์เอ้ย แข้งใหญ่ดีครับอาจารย์ แข้งใหญ่สั่นเป็นตะเลี่ยงขึ้นง่ายดี พูดอ่ะ เอา มาแล้วมาแล้ว ลายข้อแดงดีด้วยล่ะ โอ้ติดแต่หึงบุนี่ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว แต้มแรกนกฝึก <laughs> เสียงไงล่ะตัวนี้ เอาบาดใส่ถุงครับอาจารย์บาดนี้ นี่คือลักษณะ ที่อาจารย์สอนผมมาคือว่าให้แกนดำสินะครับเดี๋ยวนี้อาจารย์ ขนหางขนปีกสองเส้น ดำเบิดเลยครับฮอดปลายม็อบ นกที่เลี้ยงง่ายอาจารย์เพิ่นบอกผมมา นี่แหละครับ นกบอนี่ต่อยากๆครับอาจารย์ ติดตั้งแต่เช้าแล้วอยู่หลังแตก ว่ามันเสียงไงนกตัวนี้ นี่แหละครับผมนกฝึก แต้มแรก เอา โอเค ไปเอาตัวที่สองลงบาทเนี่ยตัวแรกได้แล้วแต้มหนึ่งมาแล้วครับมาแล้วครับผม โอเค ภูมิใจละได้ตัวหนึ่งละ <laughs> นกฝึก ตัวที่สองนะครับอาจารย์ นกฝึกตัวที่สอง มิดจีรีครับ ไม่มีอะไร เหมือนเดิม เอาโอเคครับเสือลงน้ำบาดเนี่ย โอเคครับผมตัวที่สองว่ามียังเกิดขึ้น เอานกลงครับอาจารย์ เอา โอเคครับอาจารย์บาดเนี่ย ลงมาทั้งสองตัวแล้ว สรุปแต้ม หนึ่งแต้มครับผม นกฝึกเจ้าปีใหม่ ต่อได้ วันที่เจ็ดมกราคมหกเจ็ด ตอนนี้ หกเก้าแล้ว ครบสองขวบเพิ่มเพิ่มวันที่เจ็ดมกราเดือนที่เดือนนี้แหละครับ ออกฝึก ใส่พเนียดครั้งเทียที่เทียที่สาม นี่แหละ ในหนึ่งตัว น่าจะเสียงใหญ่แล้วมาเถียงมือเสา อันนี้เจ้า เสียงเล็กนี่ตัวนี้ ในนิ้วโค้งขวบกลัว นกดอนนี่เป็นตอครับผมนกดอนนี่ตอยากพร้อม ต่อเขายากถือว่าประสบความสำเร็จ ในการฝึก เดี๋ยวปีใหม่ เอาโอเคก็ได้กับบานกับซองนะครับบานอาจารย์ ในเมื่อได้บานห่อนละ สิเที่ยงแล้วสี่เอ็ดโมงกว่าแล้วครับบานนี้ เอาโอเคกับฝาก กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมด้วยกับ นกเขาใหญ่บึงกาฬครับผม ทัดนกเขาใหญ่บึงกาฬนะครับผมเด้อ อ่าสรุปแต้มหนึ่งแต้มสุดยอดครับผม ไป กลับบ้านกันขอบคุณครับอาจารย์ครับผม โอเคหนึ่งแต้มครับ